สวัสดีด้วยนะครับ ผมคือ Sark on Fire นะครับ ก็เป็นชื่อ channel ใหม่นะครับวันนี้ผมกำลังจะปั่นจักรยานไปที่ว่ายน้ำนะครับ แค่ผมปั่นจักรยานอยู่ครับเนี่ย ครับ โอเคครับ ไม่ยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ มันสีสายนะ
เป็นวิกตอเรียกับ
แดดออกนะครับ แต่ว่ายังหนาวอยู่นะครับ ตอนนี้อากาศหนาวแล้ว แต่ว่าแดดออกนะครับ มันลมพัดด้วยนะครับ ถ้าเสียงลมนะครับ พอไปถึงแล้วผมก็จะปิดคลิปเลยนะครับ ก็แค่โชว์เท่านี้ครับ เดี๋ยวคนจะเบื่อกันนะครับ หมาเห่าด้วยครับ เนี่ยครับ เป็นทางไปนะครับ ถ้าเห็นอยู่ไกลๆก็จะเห็น แบบว่า ผมใช้ iPhone อัดนะครับ ถ้าเป็นยังไงก็เป็นตามกล้อง iPhone ผมนะ ผมใช้ iPhone 4 นะครับ ตอนนี้นะ เสียงเบรกเท่ไหมครับ ผมใช้ iPhone 4 อัดนะครับ ตอนนี้ครับ iPhone 4 นี่ก็จะเป็นคุณ อดิศักดิ์แซดนะครับ ครับ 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 ผมจะปั่นไปแล้ว ผมจะไม่กลับไปแล้ว ถ้าตอนนี้ผมไม่ได้อัดเกมไหม ถ้าผมไม่ได้อัดเกมอะไรลงก็คือ คอมผมพังนะครับ ตอนนี้เก็บตังค์ซื้อคอมใหม่อยู่ครับ สองกี่หมื่นวะ 6,000 นะครับ หกห้าพันนะครับ เป็นคอมรุ่น Lenovo นะครับ เป็น gaming laptop นะครับ แล้วก็ ผมซื้อแบบ8 GB memory นะครับ 1 บวก 1 เทราไบต์บวก 8 GB ก็คือกิก นั่นเองนะครับ แล้วก็ กราฟิกการ์ดผมใช้ Intel Inside นะครับ Intel Core นะครับ ถือว่าเล่นได้ดีเลยทีเดียว แล้วผมก็จะ ถ้าถามว่าผมจัดเกมอะไรบ้าง ตอนนี้ผมก็จะอัด Counter Strike Global Offensive นะครับ หรือไม่ก็บางครั้งก็จะอัด .A นะ ผมอยากเล่น .A นะ ยังไม่เคยเล่นเลย เคยเล่นแต่ League of Legends นะครับ ก็ ผมจะ ถ้าถามว่าผมอยู่แคลนไหน ผมก็จะอยู่แคลนลูซาวีนะครับ เป็นแคลนของเพื่อนผมเองนะครับ เป็นแคลนของพวกสวีเดนนะครับ ลูซาวีนี่ย่อมาจากตัวอะไรคือ ลูนี่ก็คือ ลูนี่จะมีหัวกลุ่มที่ชื่อว่าโรดลีนะครับ เขาก็เลยเอาตัวย่อคำว่าโลมาแทน แล้วก็ ซานี่เป็นเพื่อนของเขานะว่าเขาก็ชื่อซาเรนนะ ไปติดตามเขาได้นะครับ ซาเรนนี่แต่เขาคนนี้จะกากนิดนึงครับคอมกากนะครับ แล้วก็วีเนี่ยคือ ก็คือเป็นคนอีกคนนึงนะครับเป็นเพื่อนกันเหมือนกันชื่อวิลเลียมนะครับ วิลเลียม351ไว้ติดตามได้นะครับเขาเป็นคนสวีเดนนะ ก็คนนี้เขาใจดีมากครับถึงแม้เขาจะพูดคำหยาบมากนะครับ อย่างเช่น jävla bög หรือไม่ก็ helvete หรือไม่ก็ fitta นะครับก็ ไม่ต้องรู้ว่าแปลอะไรไม่อยากแปลนะ <laughs> เราดูนะครับ ดูครับ นี่ก็คือคุณอดิศักดิ์ศรีนะครับ ใครที่ติดตามฉันเนี่ยเขาก็มาด่าเขาได้นะครับ แม่งมองก็ไม่พูดอะไรนะครับดูครับ เห็นไหมครับ ดูครับ <laughs> ดูครับอุ้ยอุ้ยเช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 ยโอ้โอ้ เหี้ย โอเคนะครับก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับอีก4เมตรนะครับ โอเคครับ มันก็ปั่นตามผมมานี่นะครับ แล้วน่าจะเป็นรถนะครับ นี่ก็จะเป็น กล่อง จดหมายนะครับก็ถึงแล้วนะครับ เนี่ยครับอีก4 มีลนะครับ โอเคครับ นี่ครับถึงแล้วนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะ ลานจอดรถนะครับ ลานจอดรถ นี่ครับลานจอดรถนะครับผมก็จะจอดรถผมไว้ตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยครับนั่นก็จอดนะครับจอดไว้ตรงนี้แหละครับ ป่ะนะครับ แต่จะเอาไว้แบบไหนครับจะนอนลงหรืออะไร ก็ยังไม่รู้นะครับ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีกันด้วยนะครับ